ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่ฮักแพงกันนับถือเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับหนุ่มบ่าวลาวคือเก่าพี่น้อง เนาะพี่น้อง คือพี่น้องเห็นตอนหน้านี่ก็คือ ลาบเสือนั่นก็คือลาบดิบนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นได้เด้อแล้วสิว่าบ่เอิ้นได้เนาะ <laughs> กะ มื้อนี้ก็สิมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่ากะ ช่วงนี้ก็สิหนุ่มก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดคลิปกับข้าวกับน้ำลงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ไปซื้อกินของกินสุกมาเนาะเพราะช่วงนี้งานก็เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ บ่คือเดือนที่แล้วเนาะเดือนที่แล้วนี่ นั่งอยู่พี่น้องเอ้ย นั่งกะ เดือนหนึ่งนี่เฮ็ดงานอยู่ บ่ฮอด10มื้อซ้ำพี่น้อง แบบมื้อเฮ็ดสองมื้อสองมื้อสามมื้อเฮ็ดเทื่อหนึ่งอะพี่น้องเฮ็ดก็เฮ็ดมาเล็กมาน้อยนะเฮ็ดมาเล็กมาจ้อยนะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือพี่น้องเฮ็ดนั่นแหละ มื้อนี้ก็คิดอยากกินลาบดิบเนาะพี่น้อง อยากกินลาบเสือก็เลย กางคันห่มไปมื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง <laughs> ก็บ่แรงปานใดดอกมัน โปรยๆแหน่นั่นล่ะมันก็ยังเปียกๆอยู่คันออกไป ก็เลยกางคันห่มไปซื้อลาบดิบเนาะหน้าเซเว่นก็คือบ่ไกลปานใดพี่น้อง ประมาณ20กว่าเมตรนี่แหละจากบ้านไปเนาะ 20-30 เมตรนี่แหละออกไปย่างออกไปพี่น้อง ก็50 บาทพี่น้องลาบดิบ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมานี่แหละกินมานี่4-5 ปีแล้วเจ้านี่ แต่ว่าบ่ได้กินลาบแบบนี้นะพี่น้อง กินพวกอ้อพวกแกงพวกอ่อมอะนะ มื้อนี้คิดอยากก็เลย ตอนทำอิฐอะว่าสิเอามาเวฟก่อนอะพี่น้องว่าสิเอามาคั่วก่อน ก็เลยว่าเอ้า ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเลยว่า กินลาบดิบเห็นเขากินเนาะก็เลยคิดอยาก บ่แน่อาจถ้า ความฝันเราไปเป็นจริงเนาะพี่น้องอันนี้เว้าเรื่องทรัพย์ก่อนเนาะ ถ้าทรัพย์ถึงที่หมายมื้อใดล่ะ สิหนุ่มบ่าวลาวก็ บ่แน่อาจจะได้เฮ็ดซอยจุ๊นะพี่น้องเนาะ คือสิหนุ่มบ่าวลาวได้บอกพ่อแม่พี่น้องว่าอยากเฮ็ดกินซอยจุ๊นะพี่น้องเนาะ แต่จักสิเฮ็ดเป็นบ่เป็นอะพี่น้องแจ่วขมๆเนาะ อาจสิมาเฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องกิน ซอยจุ๊ ถ้าถึง1,000 ซับเนาะพี่น้องเนาะถ้าถึงเป้าหมายเนาะ อันนี้เว้าเรื่องซับเนาะพี่น้อง แต่ว่ายังอีก ขั้นตอนที่สองอะยังบ่ทันเว้าถึงดอกพี่น้องยังบ่ทันได้ยินดอกตัวนั้น <laughs> แต่ว่าซับนี่มันก็ ถามว่าหาง่ายบ่ก็ ง่ายอยู่ง่ายอยู่คือบ่ง่ายน่ะพี่น้องมันก็ใช้เวลาหลายเติบแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขยันหมั่นเพียรเนาะไปเยี่ยมบ้านพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ มันจั่งได้มาเนาะ ก่อนอื่นถ้าเราสิได้หยังมาเราต้องเป็นผู้ให้เขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องลงทุนแล้วเป็นผู้ให้ เราจั่งสิได้กลับมาเนาะ บ่ว่าเรื่องหยังคือกันเนาะพี่น้องเนาะ หมู่หลายเลยพี่น้อง มา <laughs> มากินข้าวกันเนาะพี่น้องเด้อ หมู่ไปไกลแล้วพี่น้อง กะนั่นแหละพี่น้อง กะมีอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้อง กะขอโทษขออภัยหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องที่หนุ่มบ่าวลาวอาจสิไปตอบช้าเนาะพี่น้อง ไปอาจสิตามไปช้าแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง คือบางเม้นก็ไปเห็นอยู่คลิปเก่าๆ อะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิมาบอกพ่อแม่พี่น้องเด้อ บางเม้นก็ไปพ้ออยู่คลิปเก่าเนาะ เพราะว่าสิหนุ่มละมื้อนี้ก็เข้าไปหลังบ้านก็ไปเลื่อนเบิ่งคอมเมนต์นะ ก็มีหลายคอมเมนต์ที่บ่ได้ตอบเนาะ เพราะว่าอยู่ใน เข้าไป พ่อแม่พี่น้องไปคอมเมนต์อยู่คลิปเก่าเนาะ คลิปเก่าๆ แล้วนะ ก็กำลังเห็นเนาะพี่น้อง ก็อย่าว่ากันเด้อเนาะ ก็สิตามไปเบิดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็สิตามไปเยี่ยมไปยามพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ก็ขอมกขอบใจหลายๆ เด้อที่สำหรับกำลังใจเนาะ กำลังใจที่มีให้หนุ่มบ่าวลาวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เว้าหลายไกลห่างเนาะพี่น้อง ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ๊ายบาย สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสบายดี